สี่โทรศัพท์เบล โทรศัพท์เบลอยู่ไหน
ไม่รู้
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่คะแป๊บหนึ่งได้ไหมอะ เอ้าทำไงอะ ทำไงอะมือถือเบล
สวัสดีครับแชร์ทริคเที่ยวครับผมคลิปนี้มารีวิวจุดฝากรถอัตโนมัตินะครับที่แหลมบาลีฮายนะฮะเพื่อที่จะข้ามไปเที่ยวเกาะล้านนะครับจะเป็นยังไงทำยังไงไปดูคลิปนี้กันเลยครับอันดับแรกนะครับก็ขับตามป้ายมาฮะเมื่อมาถึงท่าเรือบาลีฮายนะฮะขับมาเลยครับมีป้ายบอกนะครับตรงมาเรื่อยๆนะครับเขาจะมีคนสอบถามแล้วก็แนะนำเราตลอดนะครับ ไปเลยฮะ พอมาถึงจุดนะครับผมเขาก็จะบอกว่าให้เราไปตรงไหนครับขับเข้าไปเลยครับนี่ฮะ พอจอดเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีบอกว่าเอ้ยตำแหน่งมันได้หรือยังขยับตรงไหนอีกนะครับผมนี่อย่างนี้เลยครับมีคนบอกตลอดนะครับบริการดีมากนะครับผม อัตราค่าบริการนะครับเขาจะคิดเป็นรายชั่วโมงนะครับผมราคารายชั่วโมงเนาะแต่ถ้าเราจอดเกิน8ชั่วโมงเนี่ยเขาจะคิดเป็น1วันไปเลยนะครับก็คือประมาณ250 บาทนะฮะ แล้วก็ถ้าเกิน1วันก็จะคิดเป็นรายชั่วโมงอีกทีหนึ่งนะครับผม
โทรศัพท์เบลอยู่ไหน
ไม่รู้
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่คะแป๊บหนึ่งได้ไหมอะ เอ้าทำไง
แต่สิ่งที่เราไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นครับคุณเบลเอาอีกแล้วครับโอ้โฮลืมมือถือ
ลืมมือถือได้หรอ
อ้าวแล้วทำไงครับคราวนี้โอ้โฮรถไปแล้วครับทำอะไรไม่ได้แล้วครับคือถ้ามันล็อกแล้วมันทำอะไรไม่ได้เลยนะครับต้องปล่อยเป็นอัตโนมัตินะครับ โอ้โฮ เนี่ยครับโอ้โฮเซ็งเลยครับ แต่เพื่อนๆไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่าเราสามารถขอเขาเข้าไปเอากุญแจหรือว่า เอามือถือที่เราลืมอะไรเงี้ยเข้าไปได้ครับนี่ครับข้างในเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับขึ้นไปแบบนี้ครับสูงมากนะครับอันตรายนะครับคือถ้าทางที่ดีอย่าลืมนะครับ นั่นครับรถเราครับก็จะเดินเข้าไปแล้วก็เอาของนะครับผม
พี่เดี๋ยวคันต่อไปมันจะขึ้นมาข้างนี้นะ
เอาของเรียบร้อยแล้วครับเราก็จะไปเที่ยวได้แบบสบายใจนะครับโอ้โฮไปครับ จากนั้นนะครับในการรับรถนะฮะพอเรามาที่จุดที่เราฝากรถเนาะก็จะให้เดินไปอีกด้านหนึ่งของตึกนะครับผมเดินตามมาแบบนี้เลยครับเขาจะมีป้ายบอกนะครับผม แล้วก็เข้าไปเลยฮะ พอเข้าไปแล้วเนี่ยครับก็ทำการคืนบัตรนะฮะแล้วก็เช็คชั่วโมงว่าเราฝากรถกี่วันกี่ชั่วโมงนะครับผมจ่ายเงินไปเลย อันนี้เราจ่ายไปประมาณ 370 บาทนะครับ เพราะว่าเราฝากไป 1 วัน 1 คืน แล้วก็อีก 6 ชั่วโมงนะครับ นี่ฮะ จากนั้นเขาก็จะเอารถของเราเนี่ยมาให้นะฮะนี่ครับรถเรามาแล้วครับ นี่เป็นไงฮะไฮโซฮะ แล้วเขาก็จะบอกว่าช่องที่เท่าไหร่ครับเราก็เดินออกมาเลยเพื่อจะไปรับรถครับ นี่เป็นไงครับ ง่ายมากๆเลยนะฮะ โอ้โหสำหรับใครที่ชอบคลิปอย่างนี้นะฮะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Just Travel ด้วยครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เราจะไปเที่ยวเกาะล้านกันครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ